อู้อยากขึ้นไปเบิ่งน้ำเด้ได้หน่อยได้หลาย ได้หลายบ่น้อเขาปีนี้น้อ
หลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่
เออ
กินบ่บกจกบ่ลงดอก
บ่พ่อพี่พ่อน้องอยู่บ่น้อ
พ่อ
มีจักคนเหรอทั้งในนี่
สาม
เอา คุ้มนี้ เพื่อนให้ไม่ยิ่งขึ้นเล่าบ่มันจังออกแม่แพ้ลูกด้วยน้อ
เนี่ยมานู่นนั่นเอง
ยิ่งขึ้นเหล่ามันจังได้เข้าหลายผู้ยิ่งขึ้นเหล่ามันจังได้เข้าหลาย
บ่เห็น โอ้ พูดนะ
ครบตัว
บอกตัว บอกว่าผู้ยิ่งขึ้นเหล่ามันจังเข้า
ใช่ละไม่กวด
ยังใส่ลูก ผู้ชายขึ้นเล่ามันเป็นหยัง
มันได้เข้าบ่หลายผู้ยิ่งขึ้นเหล่ามันจังได้เข้าหลาย
เออ อันแล้วเล่านี่แล้วไปคุมมันเทิงอีกแน่เด้อ กำลังแก่ออกมา
โอเค
พุ่น เฮียนป่าเฮียนลุงทั้งพุ่นละทั้งคุมมันเทิงพุ่น ใครดอกมื้อนี้บรรยากาศดีฝนตกห้ำเขา เหยียบเอาว่าท่าน
เกือบไปแล้วตัว ไป ออกมาออกมา come on come on
เดี๋ยวแม่ปัดพุ่มก่อน
เร็วๆ let's go let's go ลงไปก่อนเด้อ ลงกันนะเหรอไม่ใช่กู
เปียกฮ้อนฮ้อน
โดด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 
มันจะโยนไม่จอยมายัง
โอ้ยเบา
ก่อนแม่ที่ล่ะ
เบาบาปเนี่ย
เอามันคือว่ามีแนวขึ้นมันแนวคัดหันไปใส่
แนวคัดที่นี่ หักตัวรับน้ำหนักบ่ได้
มาจับไปให้
อุ้มลงซะ
บ่
บ้า
ใส่หันอันนี้มาดู
ได้บ่
นี่เดี๋ยวไม่ตีเขาโอ้ยได้แล้ว
เออ ก็ไม่นัวนี่ตัวเอาไปตี
โอ้
เต็มเต็มมาต้องคืนนี้พอ
มาแล้วน้องอุ่มลง
แม่สิลงไม่ฝ่าออกมาเลย
เดี๋ยวออก
เราสิโยด
น้องจำใหม่ไหมให้ เดี๋ยวว่าฮะ
เสียวอยู่แล้วมันบ่มีขั้นใดเนาะบ่มีบันได
ว่ามีบันไดเขาจะขึ้นไหนเหินตัว
จังเฮ็ดใหม่ตัดใหม่มาเฮ็ดใหม่เอาอยู่บ่เจ้
เอาขั้นใด
แบบของข่อย
แบบของเจ้าแต่ว่าอย่าสั่นบันไดหน่อยอยู่เถียงกันตีมา
มัน
โอ้ยมันดอกแล้ว
ดอกแล้ว
สำคัญนะมานะ
เต็มจำใหม่แม่มึงไงนะกูปะมา
บ่มีแนวลงกูบ่เห็นหมอง บ่เห็นหมองสิลงเว้ยแล้วเก้าอี้มาแน่ เก็บแก้วปีนี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว
อ้าว
เกิดมาอุ้มแม่ลงแน่
เพิ่นว่าเดือน3พุ่นที่จังสิได้สีกิน คือบ่ออกลงมาไว้เนี่ย
เดี๋ยวบอกเต็ม
เอาไว้3สอบไม่สิฮอดเดือน3
ฮอด
โอ้ โหตายตาย
เอาไปเบิดแล้วนั่น
ยังไงเปื้อ
อุ้มลงเอา
อ่ะ
โอ้ย กูละอยาก อยากอีหยัง อยาก อุ้มดีอยู่
เอา เอา เอา
เร็ว
ก้ม
เยอะ เยอะ เยอะ
ขอบคุณมากมาก ขอบใจมากมาก
เรียบร้อยแล้ว ปีนี้เรียบร้อยแล้ว
พ่อ แม่สิปูดน้ำใส่แก้มหนู